7 วิธีในการใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อความรักความสัมพันธ์ที่ดี สามารถปรับใช้ได้กับทุกเรื่อง เราหลายคนคงเคยได้ยินเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดมาแล้ว และคนมากมายก็เข้าใจผิดเรื่องกฎแรงดึงดูด พวกเขาไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไร หรือหมายความว่าอย่างไร ดังนั้นหลายคนจึงมักใช้มันแบบไม่ถูกต้อง แล้วก็เลิกใช้เพราะคิดว่ามันไม่ได้ผล มาดูกันคร่าวๆว่าแท้จริงแล้วกฎแรงดึงดูดคืออะไร จากนั้นเราจะไปดูวิธีการบางอย่างที่คุณสามารถใช้เพื่อสร้างความรักและความสัมพันธ์ทุกรูปแบบในชีวิตของคุณ การดึงดูดความสัมพันธ์ที่เหมาะสม เช่นเดียวกับการดึงดูดเรื่องอื่นๆนั้น คือต้องใช้ความคิดที่ถูกต้อง กฎแรงดึงดูดที่แท้จริงคืออะไร และคนส่วนใหญ่กำลังคิดแบบไหน มาดูกันครับ ฉันเป็นคนโสด ฉันเหงา ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตฉันเลย หรือว่าจะไม่มีใครเกิดมาสำหรับฉัน ฉันคิดถึงการมีคนรัก คู่ครองมากแค่ไหนในแต่ละวัน แต่ทำไมฉันไม่ได้รับสิ่งที่ฉันคิดไว้ ทำไมจักรวาลจึงไม่ส่งคนรักมาให้ฉัน หรือว่ากฎแห่งการดึงดูดใช้ไม่ได้ แน่นอนครับ กฎแรงดึงดูดไม่ทำงานแบบนั้น หากสิ่งที่คล้อยหรือคล้ายกับย่อหน้าที่ผมอ่านให้ฟังข้างต้น เป็นสิ่งที่อยู่ในใจของคุณ เมื่อคุณพยายามดึงดูดคู่ครอง คนรัก ก็ไม่น่าแปลกใจที่คุณจะไม่ได้รับตามนั้น เพราะรูปแบบของความคิด มันเป็นความคิดของการขาด ไม่ว่าคุณคิดจะดึงดูดอะไร คุณจะไม่สามารถดึงดูดสิ่งนั้นได้ด้วยความคิดแบบนั้น กฎแรงดึงดูดไม่ใช่ความคิด ปรารถนา คร่ำครวญถึงสิ่งที่คุณสมควรได้รับ มันไม่ใช่การบ่นเกี่ยวกับสิ่งที่ยังไม่ได้ ยังไม่มี มันไม่ได้มุ่งเน้นไปที่สิ่งที่คุณขาด และหวังว่าสุดท้ายมันจะเกิดขึ้น กฎแรงดึงดูดคือการมุ่งเน้นความคิดความรู้สึกทั้งหมด ไปที่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ในแบบที่คุณมีสิ่งนั้นแล้ว หากคุณมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่คุณต้องการ จิตใต้สำนึกของคุณจะได้รับการฝึกฝนให้มองหาเส้นทางที่ดีที่สุด ที่จะทำให้คุณได้รับสิ่งนั้น หากคุณมุ่งเน้นไปที่ความจริงที่ว่าคุณต้องการบางสิ่งบางอย่าง เพราะคุณยังไม่มีมัน ความคิดความรู้สึกของคุณก็กำลังบอกว่าคุณขาดแคลนสิ่งนั้น และก็จะส่งพลังงานแบบขาดแคลนออกไป และดึงดูดเอาความขาดแคลนแบบนั้นกลับเข้ามามากขึ้น กฎแรงดึงดูดหมายถึงการให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณต้องการ มี ลืมความจริงที่ว่าคุณยังไม่ได้รับมัน อย่าปล่อยให้ปัญหาที่คุณพบระหว่างทางค้างอยู่ในใจ จ้องมองไปที่เป้าหมายของคุณ เหมือนว่าคุณได้รับสิ่งนั้นมาแล้ว เห็นภาพนั้นในจิตใจของคุณให้ชัดเจนแล้วก้าวไปข้างหน้า ความปรารถนาอย่างเดียวมันไม่เพียงพอครับ กฎแรงดึงดูดไม่ใช่เวทมนต์ เป็นเพียงวิธีการฝึกจิตใต้สำนึกของคุณ คุณยังต้องลงมือทำเพื่อบรรลุเป้าหมาย เส้นทางสู่สิ่งที่คุณปรารถนาคือการเปลี่ยนแปลงของคุณ หมายความว่าคุณต้องเป็นคนที่แตกต่างจากเดิม เพื่อรับสิ่งที่แตกต่างจากจักรวาล นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิด พวกเขาไม่ต้องการเปลี่ยนแปลง พวกเขาคิดว่าพวกเขายังคงทำเหมือนเดิม เป็นเหมือนเดิม และจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไป ในความสัมพันธ์เช่นกันครับ คุณอาจจะเห็นแล้วว่าสิ่งนี้ใช้กับความสัมพันธ์อย่างไร คำถามคือการมุ่งเน้นไปที่การขาด ความเหงา และความว่างเปล่าของตัวเอง ทำให้ดึงดูดคนรักเข้ามาหรือไม่ อาจจะไม่ แล้วคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง คนที่เปล่งประกายความรู้สึกของการรักตัวเองทั้งหมดออกไปล่ะ คุณอาจเคยพบใครบางคนที่เป็นแบบนี้ แม้จะเป็นโสด นั่นเพราะเขาเลือกที่จะเป็นโสด แต่พวกเขาก็ไม่เคยขาดโอกาสเลย ดูเหมือนไม่ยุติธรรม แต่ถ้าคุณมองให้ลึกเข้าไปอีกนิด คุณจะเห็นว่าความแตกต่างนั้นเป็นเพราะคนเหล่านี้ใช้กฎแรงดึงดูด โดยที่ไม่ได้กังวลว่ามันจะทำงานหรือไม่ ก่อนที่จะดึงดูดคู่ครอง คนรักเข้ามา คุณต้องแสดงออกถึงความรักที่มีต่อตัวเองก่อน ต้องมีความสุขในชีวิตด้วยตัวของคุณเองก่อน คุณเคยต้องการอะไรบางอย่างมาเป็นเวลานาน และมันก็ไม่เคยเข้ามาหรือไม่ ยิ่งคุณต้องการมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งหนีห่างคุณไปมากเท่านั้น อาจจะเป็นเรื่องเงิน งาน ความสัมพันธ์ หรือสถานการณ์ต่างๆในชีวิต เคยไหมที่ช่วงเวลาที่คุณไม่ได้กังวลถึงมันแล้ว และดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆ จู่ๆมันก็เกิดขึ้น นี่คือพลังแห่งการปล่อยมันไป บางครั้งการต้องการสิ่งที่ยากเกินไป ก็นำไปสู่การมุ่งเน้นไปที่การขาด และคุณก็จบลงด้วยการหมดหวัง แล้วตอนที่คุณปล่อยมันไปและพูดว่า ไม่เป็นไร มีหรือไม่มีฉันก็สบายดี หลังจากนั้นคุณก็ได้สิ่งที่คุณต้องการ ในความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกัน สำหรับคนที่ต้องการคนรัก คู่ครอง เมื่อพวกเขาไม่สามารถดึงความเหงาออกไปจากจิตใจได้ พวกเขาครุ่นคิดกับมัน ปวดร้าวกับมัน และสิ่งนั้นก็ผลักดันคนที่เขาต้องการออกไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นในช่วงเวลาที่พวกเขายอมจำนน และตระหนักว่าพวกเขาเป็นโสดอย่างสมบูรณ์แบบ เขาก็มีความสุขดี จู่ๆก็มีใครบางคนเข้ามาในชีวิต ดังนั้นคุณต้องตกลงกับตัวเองก่อน ระดับของการยอมรับตัวเองจะเป็นตัวกำหนดคุณภาพของความสัมพันธ์ของคุณ หากคุณพยายามดึงดูดคู่ครอง คนรัก หรือสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ในขณะที่คุณมีความภาคภูมิใจในตนเองต่ำ คุณอาจประสบความสำเร็จ แต่ความสัมพันธ์นั้นอาจไม่เป็นแบบที่คุณต้องการ คุณอาจผลักคนรักของคุณออกไป ทำให้เกิดเรื่องดราม่าในความสัมพันธ์ของคุณโดยไม่รู้ตัว หรือมีแนวโน้มที่คุณจะดึงดูดคนที่ไม่ดีต่อคุณเข้ามาในชีวิตของคุณ การรักและขอบคุณตัวเองเป็นกลยุทธ์ที่ดีในการดึงดูดคนรัก หรือดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น วิธีใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อความรัก แทนที่จะจ้องมองความว่างเปล่า ความเหงา และหวังว่าใครสักคนจะปรากฏตัวขึ้น วิธีที่ดีที่สุดคือการแสดงความสัมพันธ์กับเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ นั่นคือตัวคุณเอง เติมเต็มความว่างเปล่านั้นด้วยตัวคุณเองก่อน คนที่มีความสุขและพอเพียงจะดึงดูดคนแบบเดียวกันเข้ามา ต่อไปนี้เป็นแนวทางปฏิบัติ 7 ประการนะครับ ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ ซึ่งจะช่วยเปลี่ยนคุณให้เป็นคนที่สามารถดึงดูดคู่ครอง คนรักได้ง่ายขึ้น 1. ขอบคุณสำหรับความสัมพันธ์ที่คุณมี ก่อนอื่นการใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อให้ได้สิ่งที่คุณต้องการนั้น มันเกี่ยวข้องกับการปลูกฝังความรู้สึกขอบคุณสิ่งที่คุณมี สิ่งนี้อาจเป็นเรื่องยากในสังคมของเรา เพราะเราส่วนใหญ่ถูกตั้งโปรแกรมให้บ่นเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตของเรา บ่อยครั้งที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีทางแก้ไขสำหรับปัญหาของเรา และเราก็อาจยอมรับไปแล้วว่านี่มันเป็นความจริงของชีวิต แท้จริงแล้ว ความเหงา ความจน ความขาดแคลนไม่ใช่ความจริงของชีวิต ไม่ว่าคุณจะอยู่คนเดียวหรือไม่ก็ตาม ไม่ว่าคุณจะมีสิ่งที่คุณต้องการหรือไม่มีก็ตาม คุณสามารถรู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งที่คุณมีได้เสมอ คุณสามารถขอบคุณความสัมพันธ์ที่คุณมีในชีวิตและมีความสุขได้ คุณมีเพื่อนที่คุณสนิท คุณมีครอบครัวที่รักคุณ คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ผ่อนคลายแล้วมองไปรอบๆตัวคุณ มีบางสิ่งที่ต้องขอบคุณเสมอ แม้ว่าจะยากที่จะมองเห็นในตอนแรก แม้แต่สิ่งที่เรียบง่ายอย่างการออกไปอยู่กับธรรมชาติ สัตว์และต้นไม้ก็สามารถขอบคุณและสร้างความแตกต่างได้ การมีความสุขกับธรรมชาติสามารถช่วยคุณรู้สึกเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น และการเป็นตัวของตัวเองก็ยังช่วยดึงดูดคนรักโดยทางอ้อมได้ 2. ไม่ตัดสินใคร และไม่ตัดสินอะไรมากเกินไป หลายสิ่งที่ปิดกั้นเราไว้ คือการตัดสินผู้คนที่ปรากฏในชีวิตของเรา และตัดสินอะไรมากจนเกินไป ผ่อนคลายหน่อย หยุดจดจ่อกับสิ่งที่สมบูรณ์แบบ และยินดีต้อนรับสิ่งที่เข้ามาพร้อมกับมีความสุข นั่นจะเป็นการส่งสัญญาณให้โลกส่งมันมาให้คุณมากขึ้น 3. อย่ายอมรับเพียงเพราะคุณคิดว่าคุณไม่สามารถทำมันได้ดีกว่านี้ หรือไม่สามารถมีได้ดีกว่านี้ ไม่สำคัญว่าคุณจะคิดว่าตนเองขี้เหร่หรือแย่แค่ไหน ไม่มีใครสมควรได้รับการเหยียดหยาม ดูหมิ่น หรือถูกทำร้าย สังเกตสัญญาณของคนที่ทำร้ายคุณ และรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเดินจากไป แม้ว่านั่นจะหมายถึงการอยู่คนเดียวก็ตาม บางครั้งจักรวาลจะทดสอบคุณเช่นนี้ คุณอาจจะได้รับสิ่งต่างๆที่ไม่ดี และจะรอดูว่าคุณจะทำอย่างไร ดังนั้นจงพาตัวเองออกไปจากสิ่งนั้น 4. จงสร้างเรื่องราวของคุณเอง การดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้หมายความว่าความสัมพันธ์นั้นจะสมบูรณ์แบบหรือถาวร จำไว้ว่าคุณจะดึงดูดใครบางคนที่ตรงกับตัวคุณในช่วงเวลาหนึ่งๆเท่านั้น หากคุณคือคู่ของคุณเปลี่ยนไป ความสัมพันธ์อาจเข้ากันไม่ได้อีกต่อไป บางครั้งเรามีความสัมพันธ์เพียงแค่ที่จะได้เรียนรู้บางสิ่งจากความสัมพันธ์นั้นเท่านั้น และจากนั้นก็ต้องปล่อยไป นี่เป็นสิ่งที่ดีอย่างสมบูรณ์ และไม่ใช่ความล้มเหลว มันคือชีวิตที่อาจมีสิ่งที่เข้ามาแทรกแซงความสุขได้ ดังนั้นจงสร้างเรื่องราวของคุณเอง คุณต้องการให้ความสัมพันธ์เป็นอย่างไร ต้องการให้สิ่งต่างๆเป็นอย่างไร ลองนึกภาพให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้ในความคิดของคุณเอง และใส่รายละเอียดให้มากที่สุด 5. ใช้การแสดงภาพในจิตใจ เมื่อคุณจินตนาการถึงคู่ของคุณ จงทำให้มันเป็นจริงที่สุดเท่าที่จะทำได้ในความคิดของคุณ คุณพูดคุยกับเขาอย่างไร ปฏิบัติกับเขาอย่างไร ความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไร ทำให้ชัดเจนที่สุด ในเรื่องอื่นๆก็ทำเช่นเดียวกัน สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้น แต่ยังช่วยให้จิตใจของคุณมองหาโอกาสต่างๆได้ดีขึ้นอีกด้วย 6. อย่าอายที่จะส่งความตั้งใจของคุณไปทั่วโลก บอกทุกคนว่าคุณกำลังมองหาคู่ครอง คนรัก และความสัมพันธ์ที่ดี อย่าลืมว่าอย่าส่งข้อความนี้ไปในทางที่ขัดสนขาดแคลน ไม่ฉะนั้นคุณอาจได้ในสิ่งที่ตรงข้าม จงมั่นใจระบุสิ่งที่คุณต้องการ และเปิดรับผู้คนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างมีความสุข หากคุณขี้อายเกินไปที่จะยอมรับว่าคุณกำลังมองหาคนรักหรือความสัมพันธ์ที่ดี คุณก็จะมีปัญหาในการค้นหาคนที่คุณต้องการ จงทำให้สิ่งที่คุณต้องการชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้ 7. สร้างชีวิตที่ดี และใช้ชีวิตในแบบที่คุณรัก หากคุณใช้ชีวิตในแบบที่คุณรัก เป็นตัวของตัวเองในแบบที่ดีที่สุด และมีความสุขกับชีวิตตัวเอง ผู้คนก็จะหลงเสน่ห์คุณเป็นจำนวนมาก คนที่รู้สึกมีความสุขอย่างแท้จริงในการมีชีวิตอยู่ในแต่ละวัน เป็นเรื่องแปลกมากที่จะจุดประกายความอยากรู้อยากเห็นของผู้คน และก็จะดึงดูดผู้คนที่ดีเข้ามาเช่นกัน ดังนั้นนะครับ หนึ่งในกลยุทธ์ที่ดีที่สุดในการดึงดูดคนรักเข้ามาในชีวิตของคุณ คือการสร้างชีวิตให้ตัวเอง หากชอบบทความนี้นะครับ โปรดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ